ซ่าภารกิจ
กลับมาอยู่กับเรา 2 คนกันต่อนะครับ ใน V Fun Republic ซ่านิยม by New Honda Scoopy i นะฮะกับช่วงนี้เลยซ่าภารกิจนั่นเองนะครับ ช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงลักษณะนิสัย
อืม
บุคลิก อายุของคนที่เราอยากจะได้เป็นแฟนนะฮะในช่วงนี้ครับมาดูกันต่อเลยดีกว่าสำหรับช่วงนี้เนี่ยเราจะพูดถึงนิสัย
ใช่ ใช่
ที่ไม่อยากได้บ้าง
มีนิสัยที่แบบผู้หญิงเนี่ยไม่เอาผู้ชายแบบนี้มาเป็นแฟนเลยนะพี่อู๋
ครับอย่างผู้หญิงนี่เป็นไง
ข้อแรกเลยนะคะเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัวไม่ได้
อันนี้ไม่เอาเด็ดขาดเลยนะหุยมีประสบการณ์อีกแล้วอะ
ยังไงยังไงอ่ะเมาส์ซิ
แต่ว่าอันนี้คือเพราะฉะนั้นคือรู้เลยว่าต่อไปนี้ไม่เอาเด็ดขาดผู้ชายเห็นแก่ตัวไม่ผ่านนะ
ครับ เฮ้ยแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาจะซ่อนนิสัยนี้ไว้ไงมันต้องคบกันมาสักพักหนึ่ง
สักพักหนึ่งพอความเห็นแก่ตัวออกมาปุ๊บ
มันถึงจะออกมาใช่
ชัดเลย
บายเลย
บายเลยนะแล้วก็เอาแต่ใจผู้ชายเอาแต่ใจนี่ก็น้อยป้าส่วนมาก
ฮะ ก็น้อยนะแต่ว่าพี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นพี่เป็นผู้ชายที่เอาแต่ใจมากเพราะว่าด้วยความที่เป็นลูกคนโต
จริงเหรอพี่อู๋เป็นคนเอาแต่ใจเหรอเช่น อ๋อ
พ่อแม่แบบก็ให้อยากได้อะไรก็ตามใจก็เลยแบบเป็นคนใจร้อนเอาแต่ใจด้วย
แล้ว อ๋อตอนนี้ดีขึ้นยังคะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ดี
<laughs> แล้วชอบสั่งไหมชอบบังคับแฟนหรือเปล่า
ชอบบ้าง
จริงเหรออย่างเช่นห้ามเรื่องอะไรห้ามแต่งตัวแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> บางเวลา บางเวลา เรื่องแต่งตัวนี้เป็นอะไรที่พี่ไม่โอเคเลยนะกับการแต่งตัวโป๊เนี่ย
ห่วงใช่ไหมกลัวเดี๋ยวเขาแบบเซ็กซี่เกิน
เดี๋ยวคนอื่นมองเพราะเราชอบไปมองผู้หญิงคนอื่นไงก็เลยรู้ตัว
กลัวมันจะย้อนกลับเข้ามาที่เรา
ใช่
เหตุผลดีนะอันนี้
เข้าใจนะ
อ่ะแล้วผู้ชายล่ะไม่ชอบผู้หญิงแบบไหนมั่ง
อย่างแรกเลย จูจี้
จูจีน่ารำคาญใช่ไหม
ใช่จูจี้จุกจิกขี้บ่นขี้เหวี่ยงขี้วีน มีอะไรกัน
เฮ้ย เหมือนเราเลยอะ
นั่นแหละ อันนี้แหละคือสี่อย่างเนี่ยจูจี้ขี้บ่นขี้เหวี่ยง
พี่จูจีขี้บ่น
ขี้เหวี่ยงได้ไหม
ขี้เหวี่ยงไม่ขนาดนั้น
เป็นคนที่แบบอารมณ์ไม่ดีจากไหนมาไม่รู้เสร็จปุ๊บมาเหวี่ยงใส่เราเงี้ย
เฮ้ยแต่ก็เคยนะบางทีแต่ว่าไม่บ่อยไม่บ่อยเออแต่ก็เข้าใจอ่ะใครจะไปโอเคอ่ะเนาะนิสัยแบบนี้
เฮ้ยคืออะไรใช่ไหม นี่แหละ ฮะ ใช่ไหม นะนี่คือนิสัยนะฮะที่วัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยเขาไม่อยากได้มาเป็นแฟนนะครับผม
ใช่ค่ะอ่ะคราวนี้นะเรามาดูกันบ้างดีกว่าเขาเอาออกมาเป็นแบบเป็นคนเลยว่าคนแบบไหนนะคะคือเป็นเหมือนแบบคนที่ผู้หญิงเนี่ยอยากจะได้มาเป็นแฟน
มาดู ครับ อันนี้ ระบุชื่อเลยนะ
ระบุชื่อออกมาเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีหลายคนเลยนะแต่ว่าที่เราจะยกตัวอย่างกันมานะคะคนแรกเลยคือพี่เคนธีรเดชค่ะ
ฮะ โอ้โหคนนี้เป็นสุภาพบุรุษในฝันของผู้หญิงทุกคน
โห ตัวจริง นี่แบบหล่อด้วยเนียบด้วยบุคลิกก็ดีนะคะดูเป็นคนใจเย็นเนาะดูไม่ใช่ผู้ชายเอาแต่ใจดูไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวด้วยโอ้ดู
ฮะ ใช่
perfect มากเลยอะพี่เคน
อย่างแรกเลยนะพี่เคนดูเป็นผู้ชายใจเย็นอย่างที่น้องขวัญบอกอันนี้เนี่ย่เป็นคุณสมบัติหลักเลยที่ทำให้พี่เคนเนี่ยเป็นที่หมายปองของ
ใช
สาวๆ
สาวๆทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็พี่เคนเนี่ยดูเป็นคนรักครอบครัวมาก
ครับ
ดูแบบว่ารักภรรยารักลูก
ฮะ
เนาะดูเป็น Family Man สุดๆเลยอ่ะ
ชอบไหมแบบนี้ชอบสิ
ก็ชอบนะชอบ แต่ว่าพี่เคนแบบแต่งตัวเนี้ยบไปหน่อย
อ๋อ
ใช่ หมายถึงว่าไม่ชอบอาจจะด้วยวัยด้วยแหละ คือก็สมวัยของพี่เคนเขาแต่อย่างเรายังไม่ชอบแบบนั้น
อาจจะน้องขวัญนี่ชอบเซอร์นะฮะ
ชอบเซอร์ๆหน่อย
ยิ่งเสื้อขาดเนี่ยยิ่งดี
อันนั้นก็ขาดไปขาดไป
ไม่ใช่เหรอ
พี่เป้อารักษ์ไงอ่ะพี่เป้อารักษ์อีกคนนึง อันนี้มาทางเซอร์เลยแต่ว่าพี่เป้เขาก็จะมีเสน่ห์ไงที่เขาแบบร้องเพลงใช่ไหมเล่นดนตร
ครับ เป็นคนขาวจีมูกโด่ง
เขาเป็นคนเซอร์สะอาดอ่ะ เขาไม่ใช่เซอร์มาแบบเซอร์มาสกปรกอะไรแบบนี้ไม่ใช่
ฮะ คือไม่ใช่เซอร์แบบสิวกรังเขอะมาเลยไม่ใช่
จริง อันนี้ก็เรียกว่ามีสไตล์เป็นของตัวเองด้วยพี่เป้
ถูกต้อง
เนาะ
ต่อมาเป็นใครพี่ติ๊กป่ะ
พี่ติ๊กเจษฎาก็ได้ พี่ติ๊กก็เซอร์นะที่จริงแล้วอะเนาะ
จริงแล้วพี่ติ๊กเป็นคนแต่งตัวเซอร์นะฮะแต่ด้วยความที่หน้าตาพื้นฐานหล่อมาก
จริงเขาดู
ก็เลยดูไม่เซอร์เลย
พี่ติ๊กเหมือนเป็นอยู่ระหว่างพี่เป้แล้วก็พี่เคนธีรเดชอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เป็นคนที่ดูรักครอบครัวเหมือนกันเนาะ
ฮะ ใช่ ฮะ คือในสมัยนี้เนี่ยที่เขาจัดอันดับอย่างที่บอก2552ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ณเดชน์ยังไม่เกิด
ถ้าณเดชน์เกิด
เจมส์จิรายุยังเรียนอยู่ ยังเรียนมัธยมอยู่
แต่จริงๆแล้วชอบณเดชน์มากที่สุดเลยนะถ้าเกิดสมมุติว่ามาทำในปีนี้คือเรื่องณเดชน์เลย
มาริโออย่างงี้
วิมาริโอก็โอเคโอ้โหสวยเลือกได้เนาะมาริโอก็โอเค
เอาหมดต่อมาครับมาดูดาราหญิงดีกว่านะครับที่วัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยเขาอยากจะได้มาเป็นแฟนเป็นคนรักกัน
มีใครบ้าง
คนแรกเป็น sexy queen ของวงการบันเทิงไทยเลยนะฮะพี่อ้ำพัชราภา
ค่ะ ใช่ไหมพี่อู๋ก็ชอบแนวเซ็กซี่อยู่แล้วอ่ะ
คนนี้ perfect เลย
จริงเป็นคนที่สวยเป๊ะทุกครั้งเลยเนาะที่เขาออกมาแบบออกสื่อออกอีเวนต์อะไรแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ รวมถึงกิริยามารยาททุกอย่างนี่แบบโอ้ใช่อ่ะแม่ของลูก แต่ว่าเราไม่มีวันนั้น
โอ้เขามีแฟนแล้วนะตอนนี้แต่ว่าเขาสวยมากจริงๆอ่ะคือสวยหุ่นดีทุกอย่างที่เป็นสเปคพี่อู๋อยู่ที่อ้ำพัชราภาหมด
ใช่ ถูกต้อง รวมกันไว้ที่คนนี้แหละ
จริงแล้วนอกจากพี่อ้ำนอกจากแนวเซ็กซี่แล้วมีแนวอื่นอีก
นะฮะ อันดับที่ 2มาดูอันดับที่2อันนี้ก็เป็นอีกแนวหนึ่งเลยนะฮะนั่นก็คือคุณแพนเค้กเขมนิจ
อ
คนืนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ
ม
เจ้าหญิงหน่อย
เรียบร้อยเจ้าหญิงเจ้าหญิง
ลุคแบบเจ้าหญิงเป็นผู้ดีมากเลยอย่างนี้
ใช่อุ๊ยแต่ว่าเขาพูดดีจริงๆนะ
นะครับ ใช่ลุคเขาดูแบบเป็นคนที่แบบเราทำร้ายไม่ลงแน่นอน
ไฮ ใช่ไหมแล้วอย่างความทำร้ายลงไหมตบ
โอ้ตบหน้า <laughs> คุณเล่น
<laughs> อยากต่อยเลยอะพี่อู๋
ไม่ทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้วอ่ะมาดูคนที่3ดีกว่าคนที่3นี่คือแต่งงานแล้วเหมือนกันคุณแอฟทักษอรนั่นเองนะฮะ
อ๋อ อ่า โหอันนี้นี่ perfect จริงๆนะ
คนนี้เนี่ยมาแนวน่ารักด้วยนะ
ใช่ทั้งสวยทั้งน่ารักแล้วก็ดูเป็นคนฉลาดอะขยันทำงานด้วย
ใช่เป็น working woman ที่เป็นผู้หญิงที่เก่ง
จริง ค่ะ
มีความเป็นผู้นำนะฮะคือต้องบอกว่า
อืมบุคลิกก็ดี
มันเกินเอื้อมทั้ง3คนเลยนะครับผม
มีใครที่แบบใกล้ๆได้อีกไหมอะถ้าสมัยนี้ล่ะพี่อู๋เลือกใครสมัยนี้
สมัยนี้หรอ
สมมติว่านี่ไงปี 54
ยาย่าไหมยาย่า
อุ้ยยาย่ายาย่าก็ออกแนวแบบ
ยาย่านี่น่ารักนะ
แพนเค้กเหมือนกันนะดูเป็นเจ้าหญิงเหมือนกันดูแบบ
หรือว่า
คุณหนูอ่ะ
คิมเบอร์รี่ก็มาแรง
คิมเบอร์รี
ใช่จริงๆแล้วมีหลายคนนะฮะใครก็ได้
่ พี่อู๋อะ
พูดเล่น
นี่ไงชอบนี่ไหมอ่ะน้องสไปซ์อ่ะน้องสไปซ์ฮอร์โมนอ่ะน้องก้าวอ่ะน้องก้าวชอบนะสวยด้วยอ่ะแล้วดูเป็นผู้หญิงแบบสมัยเนี้ยแบบเป็นตัวของตัวเองอ่ะ
ใคร โอ้ยน้องสไปซ์ ใช่เลยนี่ก็สเปค อยากกินสไปซ์ต้องใส่ถุงนะฮะ
ใช่ เออจำแม่นแบบทั้งเรื่องนี่จำแต่ประโยคเนี้ย
มันไม่อร่อย ไม่กินสไปซ์ใส่ถุงแล้วใส่เกลือด้วยไง
อ่าโอเคอ่ะก็มาอัปเดตกันนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยที่เราพูดมาทั้งหมดนะคะก็เป็นข้อมูลมาจากกรุงเทพโพลในปี 2552 นั่นเองค่ะ
ครับ ใช่เลย ครับผมอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าฮะมาช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับกับช่วงซ่ารู้กันครับวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรติดตามให้ดีเลยครับผม
ซ่ารู้กัน
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก็ยังอยู่กับพี่อู๋แล้วก็ขวัญนะกับช่วงนี้เลยค่ะซ่ารู้กันนั่นเอง
ครับ ใช่แล้วช่วงนี้ฮะเราจะมาอัปเดตเทรนด์กันหน่อยดีกว่านะฮะว่าวัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยเขานิยมอะไรกันเขาพูดถึงอะไรกันเรื่องที่คุณจะไม่รู้ไม่ได้เลยนะครับอย่างช่วงนี้เนี่ยเขานิยมเป็นเกย์กันครับเราก็จะมาพูดถึงเกย์ใช่ปะ
เรื่องใกล้ตัวพี่อู๋นะอันเนี้ย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเขาไม่ได้นิยมเป็นเกย์กัน แต่ว่าพี่อู๋เจอเกย์เยอะป่ะถามจริง
แต่ว่ามันเป็นไปโดยไม่รู้ตัวอะไรนะ
ในชีวิตพี่อู๋เจอเกย์เยอะไหม
โอ้ยเยอะมี
ออกกำลังกายที่ฟิตเนสอะไรเงี้ยมีเจอป่ะ
ไม่ อย่างแรกเลยพี่เรียนชายล้วนตั้งแต่มัธยม
อ๋อจริงเหรอก็เลยเป็นเกย์
แล้วโรงเรียนวัดสุทธิวรารามเป็นโรงเรียนที่เป็น ชั้นนำเลยของเพศที่ 3ใช่
เรื่องของเกย์นะ อ๋อก็เลยทำให้พี่อู๋เนี่ยซึมซับมาเลยทำให้คนหลายๆคนเกิดความเข้าใจผิด
บ้าเหรอแกจะมาซีซัวพูดอย่างนี้ได้ไง
วันนี้นะคะเราก็มี5สัญญาณเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะเผื่อว่าคนที่เราแอบชอบอยู่แล้วคิดว่าแมนมากๆเลยแมนเต็มร้อยเนี่ยนะอาจจะเป็นเกย์ก็ได้
ฮะ มาให้ผมดูก็ได้ผีเห็นผี
เออสรุปจะเป็นหรือไม่เป็นอะตัดสินใจก่อน <laughs> อะ
รู้เหมือนกัน ไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นไม่เป็น อ่ะมาแนะนำกันเลยดีกว่าวิธีแรก
สัญญาณแรกการแต่งตัวอย่างที่พี่อู๋บอกใช่ไหมคือพี่อู๋เนี่ยเป็นคนแต่งตัวเนี้ยบคือถ้าสมมติว่าเป็น
ครับผม เนี้ยไม่พอเยอะด้วยนะ
เกย์เนี่ย อ๋อแล้วเกย์เนี่ยบางทีจะเยอะมากนะคือมีอ c เซสซอรี่อาจจะใส่แบบกำไลข้อมือ
ครับผม แหวน
แหวน
สร้อย
สร้อยก็มีเสื้อผ้ากางเกงเนี้ยหมดเลยรองเท้าก็เป๊ะและที่สำคัญที่สุดเลยชอบมีกระเป๋าใบใหญ่
ต่างหู ใช่ แบรนด์เนมด้วย
ถูกต้องถือแบบนี้ด้วย
เพราะว่า พวกเพศที่3ส่วนใหญ่เราไม่เรียกพวกดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ชาวเก้งกวางเนี่ย
อ่ะฮะ
เวลาเขาไปฟิตเนสเนี่ยเขาต้องใช้กระเป๋าใบใหญ่ถูกไหม
คือใบเดียวนี่คืออยู่เลยนะไปได้ทุกที่ฟิตเนสเสร็จแล้วก็มาช้อปปิ้งต่อไปนู่นไปนี่ต่อ
ต้องถืออย่างเงี้ย นิ้วก้อยกระดกด้วย
เดี๋ยวกระเป๋ามันใหญ่มากแต่เราถืออย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อม
<laughs> ไม่รู้เป็นไรทำไมนิ้วก้อยีต้องกระดกนะ
การแต่งตัวนะคะก็จะดูได้ที่
ใช่ฮะ
prop อะไรแบบนี้เป็นหลักก็จะเห็นได้ว่าเป็นเกย์
ถูกต้อง สิ่งต่อมาฮะที่จับได้เลยว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับผมสะโพกครับการเดินฮะ
อืม โอ้บางคนเดินแบบ
บิดแบบตวัดปุ๊บ ปุ๊บ
อันนี้ผิดเยอะมากเลยอ่ะ
นี่
เป็นคนที่มี skill ในการทำตัวเป็นเพศที่3ได้สุดยอดมากจริงู
ด
ดูนะสังเกตถ้าเดินแล้วเป็นอย่างเงี้ยคือเป็นแน่นอนนะ
<laughs> ชัดเจน
แบบอารมณ์ว่าคิดว่าถนนเป็นแคทวอล์กอ่ะก็เดินเต็มที่นะคะสะโพกนี่ทิ้งไปเลย
ครับผม คือถ้าเกิดว่าไปเดินที่สวนลุมเนี่ยอาม่างงอาม่าปกติเดินอย่างงี้
เออจริงจริงจริง
ใช่ป่ะเวลาเขาเดินที่สวนลุม
อาม่าเดินอย่างงี้อยู่แล้ว
คือเกนี่ตุบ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 อย่างนี้เลยนะฮะ
คืออาม่าแบบสู้ไม่ได้อะอาม่ายอมแพ้อะ
ใช่อาม่างงอ่ะเรื่องทำอะไรของเรื่องอ่ะ
อันต่อไปนะพี่อู๋อันนี้เลยค่ะการพูดคุยสำหรับเก้งกวางเนี่ยนะคะเวลาเขาพูดคุยเขาจะแบบออกรสชาติเต็มที่อะไรเงี้ย
ครับ ยังไง เขาจะคุยภาษาเก้งกวางกัน
จิบปากจิบคอแล้วก็คอนเทนต์ที่เขาพูดเนี่ยนะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบ เรื่องแบบผู้ชายอ่ะพูดถึงผู้ชายวันนั้นฉันเจอคนนี้แบบหุ่นดีมากเลยแมนมากอุไปเที่ยวมาเจอผู้ชายคนหนึ่งเสียดายอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ทันคุยกันสมมุตินะสมมุติ
แบบเมาผู้ชาย ใช่ ฮะ สิ่งต่อมาฮะที่ชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับพฤติกรรมตอนเผลอนั่นเองอย่างถ้าน้องขวัญมีเพื่อนที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะคนนี้ใช่ไม่ใช่เป็นไม่เป็น
อืม ต้องดูตอนเผลอใช่ไหม
บอกสิขอดูเล็บหน่อยถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะอย่างนี้แต่ถ้าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเก้งกวางเขาจะดูเขาจะกรีดปลายนิ้วของเขาออกมา
หรอผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะให้ดูอย่างนี้เหรอ อ๋อกรีดออกมาแบบนี
ไหนแกดูหน่อยอะไรอย่างนี้
้ ไม่เหมือนนะพี่โอ้โห
ส่วนใหญ่ผู้ชายอ่ะจะแบบอย่างนี้
อ๋อคืออ่ะพี่อู๋ขอดูเล็บหน่อย
นี่
อ๋อจะให้ดูแบบนี้ท่านี้อุ้ยเดี๋ยวไปลองทำกับน้องชายดีกว่า
ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเหมือนกันบางจำพวกที่แบบแอปแมนหนักๆก็ไปศึกษามาเฮ้ยผู้ชายอย่างนี้
อ๋อ เน่แต่จะบอกว่าผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายสิเก้งกวางบางคนเนี่ยที่เขาแบบแอปแล้วเนียนจริงๆก็มีนะเนียนมากอ่ะแล้วไม่อยากพูดนะพี่อู๋อย่าเสียใจนะเก้งกวางเดี๋ยวนี้หล่อกว่าผู้ชายแท้ๆอีกอะ
ฮะ มี อย่าพูด อย่างสุดท้ายฮะอย่างสุดท้ายเนี่ยคือกลุ่มเพื่อนครับผมกลุ่มเพื่อนเนี่ยจะบ่งบอกได้ชัดเจนถ้าเกิดว่าผู้ชายคนไหนที่ชอบอยู่กับผู้หญิงเป็นกลุ่มอันนี้เนี่ยฟันธงไปเลย
อ่า
100% ว่าใช่แน่นอน
ใช่เหรอจริงๆเหรอแต่พี่อู๋กับเพื่อนผู้หญิงเยอะนะ
เหรอไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติคุณชอบไปไหนกับเพื่อนผู้หญิง4คนโดยที่คุณเป็นผู้ชายคนเดียวในกลุ่มเนี่ยมันแปลกๆอยู่ไหม
อ่ะ พี่แมนตากล้องของเราเป็นอย่างนั้นนะแมนมากเลยนะแต่ก็แบบไปดูคอนเสิร์ตกับผู้หญิงสี่คนอย่างเงี้ย
เหรอ นี่ไง นี่ไงน่าคิดไงว่าพี่แมนเป็นหรือเปล่า
อ๋อพี่แมนอาจจะเป็นก็ได้ใช่ไหม
ใช่ป่ะ
ถ้าเอาหน้าพี่แมนขึ้นมาแล้วพี่แมนเป็น
อยากจะให้เห็นหน้าพี่แมนมากเลยคือพี่แมนเนี่ยเป็นคนที่แบบ
จริงๆ
ผิวสีเข้มไว้หนวดไว้เครา
หนวดนี่โอ้โหคือ firm เลยแต่ว่าไปกับเพื่อนผู้หญิงบ่อยมากเออ
นะฮะ ใช่ แต่จริงๆแล้วการมีเพื่อนเป็นเก้งกวางหรือว่ามีเขาเรียกว่ามิตรสหายจริงๆแล้วสนุกนะฮะเขาเป็นคนที่สร้างสีสันให้กับสังคมของเรานะ
สนุกนะ นี่ มีสหายนึกว่าดูหนังจากวง
ไม่ก็มีเพื่อนเป็นแบบชาวเก้งชาวกวางอะไรอ่ย่างนี้
ใช เขาแบบเป็นคนจริงใจนะจะบอกเลยว่าเพศที่สามจริงใจมาก
ใช่ เป็นคนเปิดเผยเป็นคนจริงใจนะฮะแล้วก็ใส่ใจเพื่อนฝูงดีมากเลยทีเดียวจ่ริงๆแล้วถึงเขาจะเป็นอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดี
อืม ใช รักเราเป็นเพื่อนของเราอ่ะ
อันนี้ คือน่ารักแล้ว
ใช่เลยค่ะ
พอแล้ว ใช่ครับผม
แล้ววันนี้นะคะพี่อู๋เราก็มีเรื่องใหม่มาฝากกันนะคะกับเรื่อง
ครับ
Aloha Aloha ค่ะของ Honda Scoopy i นะคะกับนี่เลยใหม่ล่าสุดนะคะกับจุดเด่นแนว
ฮะ
Chronograph Meter เรือนไมล์แบบเท่ Multi Meter ค่ะรวมทุกฟังก์ชันในหนึ่งเดียวเลยนะแล้วก็ลง
ใช่
detail ความมันแตกต่างกันแต่ละซีรีส์เลยด้วยค่ะ
ครับผมรวมถึงยังมี Chic Mirror นะฮะซึ่งเป็นกระจกมองข้างแบบที่สีเนี่ย แบบสีเดียวเลยกับจักรยานยนต์นะครับผมเพราะฉะนั้นสามารถถอดเปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่าพันซ่าเนี่ยอยากจะตกแต่งนะครับผมรวมถึงยังมี
อืม
upper arm winker light ด้วยนะฮะซึ่งเป็นไฟเลี้ยวแบบ
ค่ะ
built in ไง
อ๋อ
อยู่ในตัวเขาเรียกอะไรตัวรถจักรยานยนต์เล
body ของมัน
ยใช่เป็น built in body เลยนะฮะเพราะฉะนั้นดีไซน์เนี่ยโฉบเฉี่ยวเหลือเกินนะฮะ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งอย่างครับ position lamp ครับต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าที่แบบส่องสว่างมากและไม่แสบตาคนขับอื่นๆด้วยนะ
โอ้โห คือแบบว่าเท่พร้อมกันครบชุดเลยด้วยนะอันนี้แล้วก็มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์แท้ค่ะ
นี่ สว่างและปลอดภัย ใช่เลยครับ
อันนี้เนี่ยเขาผสานด้วยหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ
ฮะ
แล้วก็จัดเต็มค่ะพี่อู๋กับชุดโคมใหญ่นะแบบครบชุดเลย blue ring นั่นเองค่ะ
ครับ คือมาเต็มเลย
เป็นวงแหวนสีฟ้า
ฮะ
พร้อมดีไซน์ในลุคแบบ LED นะคะก็จะเท่ชัดเจนแล้วก็สง่างามนะ
ครับผม
เป็นสไตล์แบบรถสปอร์ตสุดหรูอย่างนี้เลยถือว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของรถจักรยานยนต์
ใช่ครับ
AT นะ ก็จะเป็นแฟชั่นที่เท่แล้วก็เจิดจ้ากว่าใครนั่นเองค่ะ
นะฮะถ้าอยากจะชมคันจริงๆนะครับว่าเท่ขนาดไหนนะครับฟังก์ชันของเขาเนี่ยเยอะขนาดไหนครับไปเลยนะครับ Honda Wing Center ทุกสาขาเลยครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าใครมีอะไรอยากจะฝากถึงเรานะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ทาง SMS ของเราค่ะ
ครับผม
4221441 เว็บไซต์ก็ได้นะคะ www.channelvthailand.com Twitter ก็ได้ค่ะ @channelvthai
ครับรวมถึง Line และ Instagram ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook ครับชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ Channel V Thailand ครับยังไงลองไป search แล้วก็ติดตามข้อมูลอัปเดตตลอดเวลาแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ อย่างรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ค่ะ
ขอบคุณครับผมรวมถึงเสื้อผ้าของเรานะครับ Hybrid Outfitter นั่นเองนะครับใส่แล้วสวยหล่อแบบนี้แน่นอน
แน่นอนนะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำของเรานะคะ สยาม Discovery นั่นเองค่ะ
และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวของ V Fun Republic ซ่านิยม by New Honda Scoopy i ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับจะมีเรื่องราวอะไรให้พันซ่าได้ติดตามนั้นติดตามชมให้ดีเลยครับสำหรับวันนี้อู๋และน้องขวัญต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
But I really wanted the caddy, so I put in the hours. I rode the Volvo to the dealer, and I found the car dream. It was a bargain with the skeezer, got the keys, and as I was leaving, I started screaming.
I got that off-black Cadillac midnight drive. Got that gas pedal lean back, taking my time. I'm rolling out, roof off, letting in sky I shine. The city never looks so bright, bright.
Yeah. Backwoods and dope, white hoes in the backseat snorting coke. She doing line after line like she writing rhymes. I had it in hell in my love, trying to blow her mind. Cadillac pimp and my uncle was on. 14, I sold his keys, me and my niggas was gone. Stealing portions of his liquor, water in his Patron. Driver smiling like I wanna fucking.